Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเกมเปิดใหม่มาได้ไม่นานเองนะครับน่าจะอาทิตย์กว่าๆเนาะก็ลุงได้มีโอกาสมาเล่นวันนี้นะครับหลังจากที่ลุงทำการ ไอ ดี มาหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ จด ไอ ดี มาหลาย ไอ ดี มากแต่ก็ยังไม่ได้ตัวละครที่ต้องการเนาะวันนี้ลุงก็เออเลยขี้เกียจที่จะสมัคร ไอ ดี ใหม่บ่อยๆแล้วนะครับลุงก็จะมาแนะนำวิธีการ เอ่อ รี ไอ ดี โดยที่เราไม่ต้องไปสมัคร ไอ ดี ใหม่บ่อยๆนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยที่เรารู้กันเมื่อเราเล่นมาในช่วงแรกนะครับผ่านด่าน สองขีดหนึ่ง มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องเล่นให้ผ่านด่าน สองขีดหนึ่ง ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้รับตั๋วนะครับแล้วก็ของรางวัลนะครับ นี่จะอยู่ตรงซองจดหมายตรงนี้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นเกินเซิร์ฟเซิร์ฟใหม่ๆก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบไปแล้วเนี่ยแล้วเป็นเซิร์ฟใหม่ๆประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าๆเนี่ยอันเนี้ยมันจะไม่มีแจกรางวัลแบบนี้นะครับในอีเมลหรือว่าในซองจดหมายจะไม่มีนะเพราะว่าลุงได้ลองเล่นเซิร์ฟใหม่ล่าสุดประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่หรือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านี่แหละจำไม่ได้แล้วนะครับว่าเซิร์ฟไหน เขาไม่มีของรางวัลแบบนี้ให้เรานะครับลุงก็เลยได้มาเล่นเซิร์ฟหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ล่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็นวิธีการรี ไอ ดี แบบของลุงนั่นเองนะครับโดยที่เราแค่ใช้ ไอ ดี เดียวเท่านั้นอย่างที่ลุงจะมาบอกนั่นเองนะครับรับของรางวัลตรงนี้ไปก่อนเลยนะครับนี่มันจะได้ของรางวัลเป็นหินหยกเอาไว้สุ่มนะครับ โทเค็นหยกนั่นเองนะครับและหลังจากที่เราอัญเชิญเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ ไอ ดี ที่เราต้องการนะครับแนะนำให้เข้ามาที่การตั้งค่าแล้วก็มาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับณตอนนี้นะครับของลุงอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับณตอนนี้เนาะ เซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เนี่ยจะไม่ได้ของรางวัลในซองจดหมายนะครับรางวัลกิจกรรมเนาะลุงก็เลยล่นมาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับซึ่งได้นะครับได้ของรางวัลแล้วตอนนี้ก็มาหนึ่งร้อยสิบกำลังจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ตัวละครที่ต้องการนั่นเองนะครับ ก็แนะนำว่าให้เรามาเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดแล้วก็ไล่จากหนึ่งร้อยยี่สิบแบบลุงเลยก็ได้นะครับเนี่ยเขาจะมี รายชื่อเซิร์ฟอยู่นะครับอยู่ตรงนี้ลุงไม่แน่ใจว่าหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยจะได้ของรางวัลอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าลุงมาลองครั้งล่าสุดก็คือเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเลยนั่นเองนะครับแล้วก็กระโดดข้ามมาเป็นหนึ่งร้อยสิบประมาณนี้นะครับก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยท่านผู้ชม ทีละเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเจ็ดจนกว่าเราจะได้ตัวละครที่เราต้องการในการสุ่มครั้งแรกนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากสมัคร ไอ ดี หลายๆรอบแล้วก็ไม่ได้อยากจด ไอ ดี ไว้เยอะๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มดูซิว่าการสุ่มของลุงเนี่ยลุงจะได้ตัวละครที่ลุงต้องการบ้างหรือเปล่านะครับซึ่งตัวละครที่ลุงต้องการเนาะก็จะมีชื่อว่ามายูรินั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ลุงมีโทเค็นประมาณสิบเอ็ดอันนะครับแต่ว่าการสุ่มสิบครั้งเนี่ยเขาใช้แค่สิบนั่นเองนะครับสามารถดูตัวอย่างได้ตรงนี้ท่านผู้ชมที่แว่นขยายตัวละครที่ลุงอยากจะได้ก็คือเจ้ามายูริตัวนี้นั่นเองนะครับนี่อยากได้มากๆเลย พยายามสุ่มอยู่นะครับโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกันแบบสิบครั้งดูซิว่าครั้งนี้เราจะได้มายูริหรือเปล่าตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ อ่ะ ได้เรนจิมาแทนนะครับเรนจินี่ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับเราไม่ได้ตัวที่เราต้องการนะครับ ไอ ดี นี้ยังไม่ใช่ที่ลุงต้องการเนาะลุงก็จะทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเล่นใหม่เลยแล้วกันนะครับ กระเถิบไปเรื่อยๆอย่างที่ลุงบอกนะครับโดยใช้ ไอ ดี เดียวเลยนะครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด แล้วก็ไปที่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยสิบใช่ไหมลุงยังไม่ได้ลุงก็ไปหนึ่งร้อยเก้าเลยท่านผู้ชม นี่นะครับก็ไปเริ่มใหม่เหมือนเดิม อ่าเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็กรอก ไอ ดี Password ให้เรียบร้อยเลยแล้วก็เข้า ล็อกอินเหมือนเดิมนะครับโดยใช้ ไอ ดี เดียวเท่านั้นเองไม่ต้องสมัครใหม่หลายรอบนั่นเองนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยเก้าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วเนาะตอนนี้ก็ต้องทำ quest ตามเนื้อเรื่องหลักไปก่อนนะครับ ไปให้จบด่าน สองขีดหนึ่ง ดูซิว่าเราจะสุ่มตัวละครได้อีกไหมอ่ะ ตอนนี้ช่วงแรกๆระบบเขาก็จะสอนอยู่เนาะว่าเราสามารถทำอะไรได้ให้เราทำอะไรเนาะ ก็ทำตามเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวเท่านั้นเองท่านผู้ชม โอเคมานี่ เซนไกมงมาแล้วนะครับระบบสุ่มตัวละครของเราได้มาแล้วเนาะ รับของรางวัลตามที่เขาแนะนำบังคับให้เรามาก่อนดีกว่า อ่ะอัญเชิญฟรีเหมือนเดิมได้ตัวละครเดิมๆทุกรอบท่านผู้ชม ได้อิโนอุเอะตลอดเลยนะครับนี่น่ารักมากเลยนะ โอเคกลับไปสู้เนื้อเรื่องแป๊บหนึ่งนะครับ จัดขบวนรบเสร็จ อ่ะแล้วก็จะมาแนะนำล็อกอินเจ็ดวันนะครับวันพรุ่งนี้ที่ลุงเล่นลุงก็จะได้ตัวนี้แล้วนะสาวผมทองน่ารักมากเลยนะครับนี่มาซึโมโตะนั่นเองนะครับ ระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยนะ มา เรารีบรี ไอ ดี นี้ให้จบกันดีกว่าท่านผู้ชม อ่าอย่าคุยเยอะเสียเวลาไปสู้ให้มันจบๆไป นี่จบด่านนี้เราก็จะได้ไปรับของรางวัลแล้วก็สุ่มตัวละครกันแล้วนะครับ skill กดให้ perfect โอเคเรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็ combo แบบ perfect แล้วก็กด skill ต่อนะครับนี่แน่นี่แน่เรียบร้อย ลงไปนอนกับพื้นไปแล้ว มานี่เจ้า Hollow แมงมุมมาเจอกันหน่อย perfect ไปอีกรอบนึง สองรอบเข้าไป นี่แน่เกือบตายท่านผู้ชมเจ้า Hollow แมงมุมเกือบตาย โอ้ยโอ้ยปล่อย skill ติดพิษมาโดนแล้วโอ้ยโดนแทงโอ้ย ไม่เป็นไรเรามี ulti ที่สามารถ heal ได้นั่นเองนะครับนี่แน่ heal มา พันแปดร้อยห้าสิบสอง ใช้ skill ต่อเนื่อง combo perfect perfect ไปอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยนะครับล่วงกลางอากาศไปเลย มาแล้วนี่เราจะได้ไปสุ่ม ไอ ดี ใหม่อีกแล้วนะครับเราจะได้สุ่มตัวละครอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะ ในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยเก้านั่นเองนะครับ อ่ะปิดไปก่อนปุ๊บตอนนี้เราบังคับหน้าจอเราได้แล้ว โอเค ขึ้นมาเป็นเลเวลห้าแล้วนะครับนี่เมื่อเราบังคับหน้าจอได้เราก็มารับของรางวัลตรงนี้เหมือนเดิมนะครับนี่ เห็นไหมของรางวัลมากมายปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเราได้ตัวสุ่มมาอีกแล้วนะครับไป เราไปอัญเชิญกันนะครับ อัญเชิญแบบสิบครั้งเลย ไปทันที ดูซิว่าจะได้ตัวละครที่เราต้องการไหม เอส เอส อาร์ โอ้โหมาอีกแล้วตัวนี้มาบ่อยมากเลยท่านผู้ชม โคมามารุเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สิโคมามูระนะครับโอ้โหมาบ่อยมากเลย อ่า โอเคเกลือทั้งสองรอบเลยท่านผู้ชม เกลือทั้งสองรอบเลย เราสามารถอัญเชิญใหม่ได้ไหมเนี่ย รับของรางวัลไปก่อนนะครับนี่เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ตัวละครที่เราต้องการใช่ไหมเหมือนเดิมท่านผู้ชมเราวนลูปไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆนี่แบบนี้เลยโดยใช้แค่ ไอ ดี เดียวเท่านั้นนะครับเลือกเซิร์ฟเวอร์ใหม่เหมือนเดิมเลย เมื่อกี้เราอยู่หนึ่งร้อยเก้าใช่ไหม คราวนี้เราก็มาเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยแปดเราก็กดยืนยันเท่านี้เองท่านผู้ชมเราใช้แค่ ไอ ดี เดียว เราไม่ต้องสมัครใหม่หลายรอบนะครับโดยการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆแล้วก็สุ่มใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนที่เราจะได้ตัวละครที่เราต้องการนะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะ คลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยเนาะคลิปนี้บ๊ายบายครับ